สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ Channel สาขาบางขุนนท์นะครับ ผมอาจารย์สอสุวเนศหรืออาจารย์ธนพัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ได้เชิญอาจารย์
อาจารย์เก๋ๆแม่หมอสายเสกค่ะ
อาจารย์เก๋ๆและแม่หมอสายเสกนะครับ มาออกรายการมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะครับเอาละครับเชิญเลยครับอาจารย์
ค่ะ ของอาจารย์นะคะ อาจารย์เก๋ๆแม่หมอสายเสกก็จะเปิดคลาสสอนค่ะ รายวิชาค่ะ กราฟชีวิตพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้วันเดือนปีเกิดมาคำนวณนะคะ แล้วก็จะมีตารางให้แบบนี้
ครับ
มีภาพประกอบ <laughs> นี่ค่ะอาจารย์
อ๋อดีครับดีครับเอามาเดี๋ยวผมช่วยถือเดี๋ยวช่วยถือ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นตารางนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะมีการตั้งวันเดือนปี แล้วก็เป็นบวกลบเลขง่ายๆ คือทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เร็วเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์ที่สมัยโบราณใช้กันมายาวนาน เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะสูญหายไปเก๋ก็เลยเอากลับมานะคะ
ครับ ก็ดีครับมาเหมือนว่าฟื้นฟูของเก่าๆที่กลัวอนุชนรุ่นหลังจะลืมนะครับแล้วก็เอามาเผยแพร่เพื่อเป็นการเรียนรู้และศึกษาดีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างบางท่านนะคะ บอกว่าไม่เคยเรียนพื้นฐานโหราศาสตร์วิชาใดๆมาเลยเนี่ย เหมาะมากเลยสำหรับกราฟชีวิต เพราะว่าเป็นการที่ได้เรียนอย่างเข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็มีการบวกลบเลข แล้วก็อาจารย์ก็จะบอกความหมายของภพสัมพันธ์แต่ละอย่าง ซึ่งเวลาตีความนะคะ เราก็จะมีการสอนคำอธิบาย ระยะเวลาเรียนนะคะ ก็เรียน 1 เดือนนะคะ ทั้งหมด 4 ครั้ง
ครับ
ทุกวันพฤหัสค่ะ เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะ ก็คือเรียนวันละ 2 ชั่วโมงเนาะ ไม่หนักจนเกินไป
ครับไม่หนักครับก็ถือว่าเรียนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็ไปทบทวนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สงสัยตรงไหนเราก็มาสอบถามในอาทิตย์ต่อไปนะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้การเรียนการศึกษาก็สะดวกขึ้นและง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นค่าเรียนนะคะ จะอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ต่อคอร์สนะคะ
ครับ สอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
1 ทุ่มค่ะ ถึง 3 ทุ่มค่ะ
อ๋อสอนตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
ใช่ค่ะอาจารย์วันละ
ครับ
2 ชั่วโมงค่ะ
ครับเวลา2 ชั่วโมงครับ
ค่ะ สัปดาห์ละครั้ง
ครับแล้วสอนทั้งในห้องและออนไลน์หรือไงครับหรือสอน
สอนที่ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
อ๋อออนไลน์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับก็สะดวกมาครับเพราะท่านผู้ชมบางทีนักศึกษาท่านใดเนี่ยก็จะมาเรียนมาศึกษาเนี่ยเราบางทีไม่จำเป็นต้องมาที่สมาคมนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่มาเรียนรู้จากออนไลน์เราได้แล้วออนไลน์นี่ มีการกำหนดให้ดูประมาณสักเวลาจะดูได้
ให้ดูประมาณ 3 เดือนค่ะ
อ๋อดูได้ละ3 เดือนนะก็ถือว่าดีครับก็เราสามารถที่จะทบทวนได้นะครับก็ดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็ท่านผู้ใดมีความสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับอาจารย์ก็พูดต่อแล้วครับว่าจะมีอะไรมาแนะนำ
ได้ค่ะ ก็อย่างในกราฟนะคะ ก็จะมีเทคนิคการแก้ดวงให้ด้วย อย่างเช่นบางคนนะคะ
ครับ
ดวงเนี่ยตกคู่เป็นศัตรู อาจารย์ก็จะมีวิธีแนะว่าในกราฟในหลักการของกราฟชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดคู่เป็นศัตรูเนี่ยเราสามารถแก้ดวงได้อย่างไร เช่น
ครับ
บางคนอาจจะต้องแยกห้องนอน
อ๋อครับ
หรือว่าอย่างบางคนเนี่ยคือดวงตกทรัพย์เป็นศัตรูเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เราก็จะมีวิธีแนะนะคะว่าในดวงชะตาของเขาเนี่ยเหมาะที่จะเก็บอสังหาริมทรัพย์ไหม
ครับ
หรือว่าควรเก็บเป็นทอง หรือควรเก็บเป็นเพชร ก็มีวิธีการสามารถบอกได้จากกราฟชีวิตด้วยค่ะ
อ๋อแล้วก็จะบอกได้ว่า ให้สามีเป็นผู้เก็บหรือภรรยาเป็นผู้เก็บด้วยใช่ไหมครับ
ก็สามารถบอกได้ค่ะ ต้องดูค่ะว่าดาวเพศไหนเด่นกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
<laughs> ก็ถ้าเกิดสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะสมัครเรียนนะคะกราฟชีวิตเรียนใช้เวลาเรียนแค่1เดือนจบนะคะ ก็คือทั้งหมด4ครั้ง ครั้งละ2ชั่วโมง ก็คือรวมแล้ว8ชั่วโมง ค่าเรียน 1,500 บาท สามารถติดต่อสมาคมนะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าที่บัญชีธนาคารออมสินค่ะ 050581348096 นะคะ ชื่อบัญชีอาจารย์อนงนาถ คูดิษฐาเลิศนะคะ
ครับ ก็ท่านผู้ใดมีความสนใจก็โทรมาติดต่อตามหมายเลขนี้นะครับแล้วทางสมาคมเรานะครับก็มีการสอนหลายศาสตร์นะครับหลายศาสตร์หลาย
ค่ะ
วิชานะครับอย่างเช่นว่า คนไหนที่มีความสนใจจะเรียนไพ่นะก็จะมีไพ่ออราเคิลไพ่โหราศาสตร์ไพ่ใบไม้ไพ่ป๊อกแล้วก็ไพ่เทพ นะครับแล้วก็จะท่านผู้ใดก็อยากจะเรียนโหราศาสตร์ก็มีหลายสาขาอาจจะเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
โหราศาสตร์7ตัว4ฐาน7ตัว9ฐาน
โหราศาสตร์พม่า
โหราศาสตร์พม่า7ตัวพม่านะครับแล้วก็อาจจะมีเรียนทางลายมือหรือท่านผู้ใดอยากจะ
สักลายมือนะคะ
จะมาเรียนเกี่ยวกับพวกพิธีกรรมต่างๆก็จะมีสอน
ก็มีอีกค่ะ
นะครับคือเราจะมีหลายสาขาสมัยนิยมนะ
ค่ะ
ที่เราอยากจะเรียนอยากจะรู้ก็มีสอนนะครับแล้วท่านผู้ใดจะมีความสนใจอยากจะสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับ ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะ 020449122 นะครับนะทางสมาคมเราจะมี เจ้าหน้าที่เขาคอยรับนะรายรับเรื่องอยู่ท่านจะปรึกษาอยากจะเรียนเรื่องอะไรอยากจะเรียน
ค่ะ
สาขาไหนนะก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ 020449122 นะครับหมายเลขนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของสมาคมเรานะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องให้ท่านนะครับ
ค่ะ หรือติดต่อผ่าน inbox ของเพจสมาคมก็ได้นะคะ
ครับ เป็นว่าสมาคมของเราโอเคได้ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เก๋จะมีอะไรที่จะแนะนำต่อไปไหมครับ
อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์
ไม่มีงั้นก็ขอประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมก็
ค่ะ
มีความสนใจก็มาสมัครเรียนได้นะครับอาจารย์เก๋บอกอีกทีนะครับว่าจะสอนในวันไหนนะครับ
ค่ะ กราฟชีวิตนะคะ พื้นฐานค่ะ เรียนทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง เริ่มสอนนะคะ ที่เดือนหน้าค่ะ เริ่มต้นแต่วันพฤหัสค่ะ ทุกๆพฤหัสเลยค่ะเป็นจำนวน 4 ครั้งค่ะ
ทุกวันพฤหัส ครับ เอาละครับก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสนใจก็ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับเอาละครับเราทั้งสองคนเวลานี้ก็หมดเวลานะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ